ต้นนะครับ ตรงนั้นเวลาเปิดเครื่องแล้วควันจะออกขยับออกมาขยับออกมาจากตรง ช่องที่ว่า
पर बेटा ये रात को ले लिया इन्होंने।
ปั่น คุณโยม ตอนนี้มนต์พระคุณเจ้านั่งลงนะครับนั่งลงครับเดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับผมเพราะว่าขอเรือออกก่อน โยมให้นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเรือจะกลับข้างกลับไปกลับมา ของผมของคุณโยมด้วย จะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ก็เนื่องด้วยว่าใน เวลาเช้าๆนะครับดวงอาทิตย์จะขึ้นผู้คนจะมาบูชา หากว่าผู้ใดไปทำให้ดวงอาทิตย์ไม่ฉายแสงในตอนเช้า อาจจะต้องถูกทำโทษอย่างหนัก แล้วก็ในความเชื่อของไม่มีบ้านคน อีกประการหนึ่งก็คือในช่วงฤดูน้ำหลาก น้ำจะท่วมสูงนะครับ ที่ทุกท่านเห็นธงที่เขาประดับไว้ข้างบนน้ำท่วมทางพุทธศาสนา ก็ถือว่าการที่ผู้คน ให้ความเคารพยำเกรงต่อธาตุสี่นะครับคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า เพราะน้ำไฟลมนั้นจึง เป็นสิ่งที่มีอุปการะคุณ อย่างยิ่งต่อชีวิตมนุษย์ เมื่อธาตุทั้งสี่นะครับเกษียณอายุที่นี่ เมื่อปฏิบัติงานจนครบวาระแล้วก็จะได้พักผ่อน มาทำบุญให้ทานและสุดท้ายก็จะได้มาตายที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคานี่เป็น ความมหัศจรรย์แห่งสายน้ำนะครับที่สามารถหล่อหลอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอิราวดีของพม่าแล้วก็แม่น้ำโขงของไทยลาวนะครับเป็น เพราะว่ามันไหลลงไปยัง ทะเล ป่าลงโอเคบาบู engine start เจ็ดลีเจ็ด
ปลาโลมายังไม่ทันมาในปลานี่มาแล้วครับ
เขาก็ไม่เชื่อหรอกครับแต่ว่าถ้าเรานับตาม ทางด้านพุทธศาสนาก็จะบอกว่า ถ้าน้ำมันล้างบาปได้มันก็ต้องล้างบุญได้เท่ากันนะครับฉะนั้นทางของเราก็จึงเชื่อเรื่องของ การชำระจิตของตนให้ผ่องใสนะครับ กายวาจาใจ เกิดมาจาก ความมีเมตตาของพระองค์ที่จะหลั่งสายน้ำลงมาจาก สวงสวรรค์เพื่อทำความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดขึ้นแก่มนุษย์ทั้งหลาย วังที่เราท่านทั้งหลายลงนะครับเขียนว่าอามานบันดิน ก็คือเป็นมี เสือโคร่งนะครับสองตัวอยู่ด้านบนทาสี ชมพูสลับ ออก ฝาเทานี้ เป็นบ้านของสัปเหร่อผู้ที่เผาศพแห่งเมืองนี้นะครับ เขา รักษาตำแหน่งนี้ลูกเป็นพระอรหันต์เร็วไว คนจีนก็ถือคตินี้นะครับจึงตั้ง สมาคมร่วมกตัญญูปอเต็กตึงอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อจะมาเก็บซากศพของผู้ไร้ญาตินะประมาณ ถามว่าชาวฝรั่งมาดูอะไรที่นี่เขาบอกว่าหนึ่งมาดูวัฒนธรรมดูความเก่าแก่ ประการที่สองก็คือนะครับก็มาดูความสกปรกเนี่ยนะครับความสกปรกไม่ขายได้นะครับ ขายได้เพราะว่าเพราะมีความสกปรกเราจึงรู้ว่าความสะอาดมันเป็นอย่างไรถ้าหากว่าไม่มีความสกปรก ความสะอาดเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบ ตรงบริเวณที่มีต้นไม้อยู่ข้างหน้านี้พระราชาจาก ประเทศเนปาลนะครับพระองค์มาสร้างบูชาพระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าลลิตคาตนะครับข้างบนนั้นจะเป็น ศิลปะเนปาลทั้งหมดเลยนะครับผู้ที่เดินทางไปกาฐมาณฑุ ก็จะเห็นเป็นอารมณ์ ว่าไม่ใช่เฉพาะคนที่นอนสิ้นชีพแล้วเราก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น ที่จะต้องทิ้งร่างวางคันในอนาคต ขอให้สรรพวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนี้ได้รับผลกุศลที่เรา ได้สั่งสมมาจะสวด บทอนิจจาสามรอบนะครับให้ทุกท่านได้พิจารณามรณานุสตินึกถึงความตายเป็นอารมณ์ณบัดนี้ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังโวปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังโวปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข สำหรับคำกล่าวนะครับไฟ 3-4 พันปีไม่ดับให้มองขึ้นไปข้างบน ในระหว่างเสาสองต้นที่ทาสีทั้งนั้นนะครับจะมีไฟการและบ้านเมือง แต่ในงานศพนั้นไม่มีผู้หญิงมาร่วมงานคุณโยมนะครับเพราะสมัยก่อน เวลาที่ผู้ชายตายนะครับจะต้องเผาผู้หญิงตายตามไปด้วยนะเพราะถือว่าเป็นสมบัติของสามี ต่อมาอังกฤษก็ได้ยกเลิกธรรมเนียมนี้จึงไม่ให้ผู้หญิงมาร่วมงานโดยเด็ดขาดนะครับ ข้างบนนะครับที่มีเขากำลังแบกของอยู่นั้นครับที่เป็นแดงๆตรงนั้นครับไฟพระฤกษ์ที่จะจุดไว้ ตลอดกาลนานไม่ดับนะครับจะติดต่อกันต่อกันต่อกัน อ้าวโอเคบอบ เรียบร้อยครับท่านไหนประสงค์จะถ่ายภาพถ่ายได้ครับเลยเขตกำหนดมาแล้ว ชื่อฝ่ายครับจะมี ศิลปะแบบกงกาดมณฑปคือข้างบนจะทำเป็นไม้ตัวในช่วงที่ น้ำหลากนั้นน้ำจากทั่วทั้ง INDIA ทั้งตอนเหนือก็จะไหลรวมกับแม่น้ำคงคา โดยที่เมืองพาราณสีฝนไม่ต้องตกนะครับก็สามารถที่จะเห็นน้ำท่วมได้เพราะว่า ไหลมาไกลนะครับ ในช่วงที่น้ำท่วมนะครับบันไดเหล่านี้ก็จะจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดนะครับในช่วงที่น้ำลด เทศบาลเมืองพาราณสีก็จะเอาเรือเหมือนกับที่ฉีดแร่นะครับมา ฉีดให้ทรายให้ดินมันไหลลงมาบนพื้นก็จะเกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็น้ำนั้นก็ยังท่วมบันไดสูงอยู่นะครับประมาณเดือนเมษา ก็จะลดลงไปประมาณเกือบ2 เมตรนะครับที่เราเห็นเป็นขั้นบันไดนี้ สร้างมานานแล้วเป็นความยอดเยี่ยมของวิศวกรรมนะครับที่สามารถ ที่จะให้จมอยู่ใต้น้ำได้เป็นระยะเวลานานโดยที่ไม่ผุไม่พัง คานาปฏิคือชื่อของพระพิฆเนศนะครับ วันนี้ดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นนะครับสว่างแล้ว ชาวบ้านต่างๆก็จะมาขายก็ให้หยุดอยู่ก่อนนะครับจะเพิ่งเดินต่อไปเพราะว่า ความกดอากาศของแม่น้ำกับข้างบนนั้นมันจะต่างกันจะเกิดอาการ ช็อกหรือหนาวสั่นได้ต้อง แม่น้ำคงคาสายน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถรวมจิตใจของผู้คน ให้เป็นหนึ่งเดียวได้ จากรัฐต่างๆแม้ดื่มมาอาบแล้วก็มาสิ้นชีวิต ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา
เอาติดน้ำให้ลูกก่อนนะคะ เอาไปทำไม หาความ แต่ว่า
ธรรมะเนี่ยผมมาขอดูหลายวัด
รู้
ค่อยๆลงทีละท่านก็ หมดก็
Kom lai, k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 om Varanasi ลอยไปลอย
พี่จะถ่ายตรงไหน
Kom lai, kom lai, postcard, postcard Varanasi.
พี่ดูตรงไหนริมไหมริมนี่ไหมหลวงพี่
ปั๊มลอยหมดนี่ปั๊มลอย
นี่ไทยครับ
เป็น100 บาทเลย มาแล้ว เปลี่ยนกัน
ไม่ไหว
เชิญคุณโยมขึ้นรถเลยครับคณะจะไปแล้ว
Fast, fast.